แฮชแท็กชอบอะไรใน Bull Terrier ส่วนผมนะครับชอบหน้าตาของความเป็น Bull Terrier ฮะมีความแบบหล่อขาวตี๋ฮะ หล่อไหมฮะ ขาวอย่างนี้เลยตี๋ด้วยนี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh กับจันจี และตอนนี้จันจีก็อยู่กับน้องแองชวี่นั่นเองค่ะ เพราะว่าจันจีพาทุกคนมาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ รอเวลาคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าแองชวี่ เพราะว่าที่นี่นะคะเกิดจากความชอบล้วนๆเลยค่ะจันจีนัดกับคุณโฟกไว้ข้างในแล้วเดี๋ยวไปเจอกับเขาเลยค่ะ ไปแล้วแองโชวู ที่นี่เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงจัดสไตล์นี้มันเรียกว่าสไตล์อะไรคะ
ที่นี่ก็ด้านในนะครับก็จะเป็นแบบเป็น loft industrial ฮะแล้วก็
อื ม
ใช่จะเน้นความเก่าคือเราก็ชอบความเก่ากันมีผมตุ๊กตาแล้วก็แม่เนี่ยครับช่วยกันออกแบบช่วยกันคิดหมดเลย
อืมค่ะ
ใช่แล้วข้างนอกก็จะเป็นพวกหินกับต้นไม้ครับเป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนฮะ
ค่ะที่นี่เริ่มแบบว่าเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เพิ่งเปิดเมื่อช่วงโควิดพอดีครับก็
ส่วนกระแสเปิดโควิด
คือ ใช่ครับคือเราเป็นคนชอบทำอาหารกันแล้วก็จบด้านอาหารมากันฮะแล้วก็
อื ม
ก่อนหน้าก็คือได้ไปฝึกงานที่อเมริกาครับแล้วก็ประมาณเกือบปีแล้วชนโควิดพอดีแล้วโรงแรมเขาก็ปิดเลยกลับมาที่นี่ครับ
ค่ะ นั่นคือสาเหตุของการชื่อรอเวลาด้วย
ใช่ก็คือกลับมาก็เลยคือจริงๆคือรอเวลากลับไปอะไรเงี้ยฮะ
อืมทำไมถึงอยากกลับไปที่นั่นมันมีอะไรมันมีเสน่ห์อะไร
คือเหมือนชอบ ชีวิตความเป็นอยู่อะไรเงี้ยฮะ
อืมมันถูกจริตเราเนอะ
ใช่ครับแต่ว่าพอเปิดร้านแล้วลูกค้าเริ่มติดก็แบบอยู่กับลูกค้าที่นี่ดีกว่า
นอกจากนี้ในร้านก็จะนอกจากจะมีเครื่องดื่มของหวานแล้วยังมีของขายอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ก็เป็นธุรกิจเสื้อผ้าของคุณแม่ครับเป็นชื่อว่าคีฮงฮะเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าลินินนำเข้าหมดเลยครับแล้วก็ออกแบบกันเอง
อืมค่ะ ดูความเก๋ของคุณแม่
ใช่
นุเอาจริงก็แบบเอ้ยพี่สาวอะเปล่าเนี่ย
<laughs>
ทำไมชื่อแองโชวีแล้วทำไมต้องเลือกสายพันธุ์นี้
ที่ ที่ชื่อแองโชวีเพราะว่าจริงเป็นคนชอบกินซีซ่าสลัดครับแล้วก็มันจะมีแองโชวีอยู่ในนั้นด้วย
ทำไมไม่ชื่อซีซ่าสลัดหรืออะไร
อาจจะด้วยแบบชอบความเป็นแบบแองโชวีในนั้นอะไรเงี้ยชื่อมันดูเก๋ดีเค็มๆอะไรเงี้ย
เอาชอบความเค็ม แองโชวีของไทยก็มีนั่นก็คือพาราได้เขามาจากไหนคะ
ได้มาจากที่ราชบุรีครับเหมือนเป็นรีสอร์ทเขาชื่ออาทีไทม์ครับเขาเลี้ยง Bull Terrier อยู่แล้วแล้วเขาก็มีเพาะออกมาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
พอได้เขามาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ไม่ตรงกับที่คิดนิดนึงตรงที่แบบแรงเขาเยอะครับ
คือในรูปมันน่ารักมันดูเรียบร้อยในรูปแต่ตัวจริงคือ
ใช่ครับเราไม่รู้เลย ใช่ แรงเยอะโอ้โหแบบ hyper มากครับ
ค่ะตอนนี้แองโชวีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้กำลังจะ2 ปีแล้วครับอีก
กำลังจะ2 ขวบนี่เรียนโรงเรียนเดียวกับกีสโมด้วยนะ
ไม่กี่วันเอง ใช่ฮะ
ออกมาแล้วเป็นยังไง
ออกมาก็ดีขึ้นครับคือได้เจอแบบสังคมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังแสบตามสไตล์ Bull Terrier เหมือนเดิมใช่ครับ
แสบก็ตามนิสัย โนไปฝึกคุณคัตสึก็คือจะฝึกคนไม่ใช่ฝึกสุนัข
ใช่ครับจะฝึกเราด้วยว่า
ห้ามแบบตื่นเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยยัง
ใช่เพราะว่าโชวี่เวลาเจอแบบบางทีจะตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยฮะ
คือปัจจุบันคือ
เราก็ต้องแบบนิ่งนิ่งขึ้น
กิสโมกลับบ้านแล้วก็คือกิสโมเหมือนเดิม ถ้าคุณคัตสึมาเจอคือตบปากแล้วดง จริ ง
Stop don't do that
ดง อะไรสั่นนะ แล้วนิสัยของเขาก็คือนอกจากจะเป็นแบบพลังเยอะแล้วมีนิสัยอะไรบ้างคะ
คือชอบจะชอบ
ที่แสบๆที่เราแบบ
แสบๆเหรอ
แองโชวี
คือช่วงที่ไปฝึกอะครับก็เหมือนไปงับเล่นกับเพื่อนแล้วแบบฟันน้ำนมหลุดพร้อมกัน5ซี่อะไรเงี้ยฮะ
ฮะ
เคยตั้งไก่ KFC ไว้บนโต๊ะฮะแล้วคือขึ้นไปกินหมดเลยเหลือแต่ทาร์ตไข่ไว้ชิ้นหนึ่งในถุงอะ
ไม่กินของหวาน
ใช่
กินของคาวเท่านั้น
<laughs> หาวแล้ว
<laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะนอกจากนิสัยแสบๆของเขาแล้วมีอะไรที่ทำให้เราแบบ เฮ้ยแองชูวี่น่ารักจังเลยอู้นี่ไง
อ่าเป็นสุนัขที่น่ารักนะครับเพราะว่า จริงๆพูดเขาเรียกว่าอะไรดีทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนนะฮะคือทำให้เราเป็นคนมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ยังไง โอ
จากเป็นคนที่แบบไม่ได้ค่อยชอบเที่ยวเท่าไหร่ก็แบบได้มีโอกาสได้เที่ยวเพราะว่าต้องพาไปว่ายน้ำครับคือเป็นจะชอบว่ายน้ำมาก
้ คือ active ขึ้นเพราะเขาเลย
ใช่ครับใช่เราก็แบบต้องรับผิดชอบตื่นเช้าขึ้นจากปกติที่ตื่นสายอะไรเงี้ยก็ต้องแบบปรับเวลาหมดเลย
ตื่นเช้ามาเพื่อไปจูงเขา
ใช่ครับตอนเย็นก็พาไปเดิน
นี่คืออะไรนี่เป็นอะไรเอ่ย
อ่า เป็นไรยุ้ย คอยคอยคอยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อเขาอยากกินกล้วยของโปรดของเขานั่นก็คือ
เป็นกล้วยครับกับปลาฮะ
กล้วยกล้วยกับปลาปลาอะไรคะ
เป็นปลาทูน่าครับจะแบบเป็นแพ็คอะไรเงี้ยชอบกิน
ร้านนี้เนี่ยพอมีแองโชวีก็สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้มีกฎอะไรบ้างคะถ้าสมมติเราอยากจะพาสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเข้ามา
ได้ก็อยากให้แค่อยู่ในความดูแลก็พอครับเพราะว่าไม่อยากให้กวนลูกค้าท่านอื่นเพราะว่าจะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยครับ
มีแฟนคลับไหมคะ
มีครับลูกค้าก็แบบบางทีมาก็ถามแบบอยากนัดเจออะไรเงี้ยมันเราก็แบบโอเคถ้าช่วง
อยาก meeting
ประมาณนั้นครับ
อยากให้ดูนะคะว่าแองโชวีที่จริงเป็นหมาแบบฟรุ้งฟริ้งมากนะเพราะไข่ของเขาเป็นสีชมพู
ใช่ ไหนชีวิตโชว์ไหม
เอออุ๊ย อะไรอ่ะคือมันไม่ไหวแล้วเหรองอน
ไม่งอนน้ำเดียว
นี่คือสภาพอะไรคะเนี่ย
งอแงฮะไหนโชว์ปั้งหน่อยเร็ว ปัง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  โอเค
เห็นไข่ไหมคะ
ปังปังปัง
อยากเอาแบบดอกไม้ที่แบบเนี่ยมาแปะ
ปัง โอเค
แปะไข่
คอยนะ
มันเข้ากันมากเลยดูไข่เขาสิ
คอยนะคอยคอยครับ
อุ้ยทำไมเราถึงเลือกหน้าตาอย่างเงี้ย
ตอนที่ดูเป็นตัวสุดท้ายพอดีครับแล้วแบบ
เลือกไม่ได้
แล้วก็มีคิวพอดีชอบพอดีครับจังหวะพอดีมองปะ
อ๋อชอบ อ๋อถูกใจพอดีก็เลยได้เขามาไม่ใช่แบบอุ้ยเอาก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช
ใช่ครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครั่บ
กลับมาที่อาหารดีกว่าก็คือที่นี่ก็คือเบเกอรี่ของเขาสวยมากก็คือคิดเองหมดเลยแล้วตกแต่งด้วยแบบเบอร์รี่ต่างๆคล้ายกับว่าประเทศไทยผลิตเอง
ได้ครับ
<laughs> แน่นมากเลยแต่ละอย่างแล้วรวมถึงดอกไม้ที่ปักลงไปก็คือทานได้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ทำไมเราถึงตกแต่งแบบว่าพวกเบเกอรี่มันดูสวยงามค่ะดูฟุ้งฟิ้งมาก
ใช่ก็คือเหมือนภาพแรกที่คนอยากทานก็คือจะมองที่หน้าตาก่อนความสวยงามอะไรเงี้ยแล้วพ่อทานแล้วอร่อยเขาก็จะแบบประทับใจอะไรเงี้ยฮะ
ใช ใช่บางทีสวยแต่แบบพอกินเข้าไปแล้วแบบ
ใช่ครับ
ครั้งเดียวเท่านั้นพอแล้วเราจะไม่เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะนอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มแบบว่าถ้าเราไม่ได้ทานกาแฟก็จะมีอย่างนี้ด้วยอันนี้คืออะไรคะ
ครับได้ ตัวนี้ก็ เริ่มจากอันนี้เป็นมะม่วงเบาปั่นครับก็จะใช้มะม่วงเบาสดเลยเอามาปั่นจะแบบจะเปรี้ยวสดชื่นครับมันจะ มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะไรเงี้ยฮะ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูโซดาครับสดชื่นบางทีลูกค้ามาแบบอยากได้เมนูสดชื่นที่เป็นแบบซ่าๆหน่อยก็จะเป็นกลิ่นดอกไม้รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานครับ
ฝากร้านนี้หน่อยดีกว่าค่ะว่าเปิดวันไหนบ้างปิดวันไหนแล้วก็เปิดปิดกี่โมงค่ะ
ได้ครับก็ร้านเราเปิดตั้งแต่ช่วง 10 โมงถึง 6 โมงเย็นครับก็ตั้งอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมโซน3นะครับ
ค่ะ
แวะกันมาเที่ยวได้ครับพาน้องๆมาเที่ยวได้
เปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธครับ
รอเวลาคาเฟ่ เอามาถึงนี่แล้วจัดอาหารให้จันจิหรือยัง
ได้ครับเดี๋ยวให้น้องเตรียมให้เลยฮะ
เอาทุกอย่างในเมนูค่ะ
ได้ครับเอาให้หมดเลยนะทานให้หมดด้วย ไม่หมดปรับอ่ะ
อาจจะไม่ห่อกลับบ้านได้ไหมคะ
<laughs> ได้ครับได้
อันนี้บุฟเฟ่เหรอ เห็นดูไข่เขาดูไข่เขา
<laughs> ครับ
Jerhigh Meat as Meals ทำไมอาหารมีประโยชน์จะอร่อยไม่ได้ เฮียย่ารู้ อาหารที่มีประโยชน์ ต้องไม่ใช้ผลพลอยได้จากสัตว์ ใช้แต่เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ เม็ดนุ่ม มีประโยชน์และอร่อย ให้ทุกมื้อมีแต่เนื้อเน้นๆ Jerhigh Meat as Meals สุนัขไม่กิน ยินดีคืนเงิน
ช่วงเพลทว่ะ ช่วง Pet Influencer นะคะจันจียังพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์ Bull Terrier อยู่ค่ะ กับเจ้านี่เลยค่ะ เป็นสุนัขที่ สายแฟร์แต่งตัวจัดเที่ยวเก่งสุดๆไปเลย แต่เขาจะเก๋ขนาดไหน แต่หน้าเขายังมึนอยู่ค่ะ กับเจ้ามาริโอหมามึนค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับเขาได้เลยค่ะ ในช่วง Pet Influencer ค่ะ หนูมึนเท่าเขาไหม ฮะ แต่เขาว่าตาตีกว่าหนูนะ หนูหล่อกว่า ไม่หล่อเหมือนกันเลย
แฮชแท็กชอบอะไรใน Bull Terrier ชอบความหล่อค่ะ หน้าหล่อๆตี๋ๆแบบโอปป้าแบบนี้เลย จากเพจมาริโอหมามึนค่ะ ตัวนี้เลยมาริโอหมามึนก็ดูหน้าเขาสิค่ะ หน้าเขามึนมากเลย <laughs> ที่ตั้งชื่อว่ามาริโอนะคะ <laughs> ก็คือว่าแบบชอบเกมตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ เกมมาริโอเก็บเห็ด แล้วก็แบบบวกกับมีพระเอกมาริโอสุดหล่อด้วย เพราะหน้าเขาค่อนข้างหล่อเลยเนี่ยเห็นไหมคะ โอ้วันนี้ลูกไปทำอะไรพี่เขา ทำอะไรพี่เขา ก็จุดเริ่มต้นของการทำเพจมาริโอหมามึนก็คือเราเห็นว่าน้องเนี่ยมีพฤติกรรมแบบน่ารักน่ารักอะค่ะแบบว่ามึนๆเราอยากให้แบบคนที่ อยากสนใจอยากเลี้ยงหมา Bull Terrier ค่ะ เขาได้เห็นหน้าตาน้องได้เห็นข้อมูลว่าพฤติกรรมเป็นยังไง เพราะว่าก็ค่อนข้างเลี้ยงแบบต่างกับสายพันธุ์อื่นเยอะอยู่อะค่ะ ก็เลยเปิดเพจน้องขึ้นมา คลิปที่ทำให้ รู้จักของทางมาริโอเนาะมาริโอหมามึนนะคะก็คือใหม่คิดขึ้นมาได้ว่าเขาอะให้มือสองมือเก่งใช่ปะก็เลยแบบว่าอยากเล่นตบแปะกับน้อง ก็เลยทำท่าแบบตบแปะตบแปะอย่างเงี้ยน้องก็ทำแบบจนแบบกล้ามขึ้นนะคะแบบเป็น10-20 รอบจนกว่าจะจบเพลง อันนั้นก็ทำให้แบบมีคนรู้จักคลิปน้องเลยเป็นมาริโอหมามึนที่เป็นแบบตบแปะ จริงๆก็คือแบบชอบแต่งตัวให้เขาเพราะว่าเขาแบบเขาหน้าเขาหล่อเนาะหุ่นเขาก็แบบบึกๆก็จะพยายามหาแบบเสื้อกล้ามเท่ๆที่แบบโชว์หุ่นเป็นสายแฟร์ตัวจริงเวลาเราไปเดินแคมป์แบบไปตั้งแคมป์อะค่ะคนก็จะแบบชอบมาขอถ่ายรูปน้องชอบไปแคมปิ้งมากก็จะมีไปเที่ยวแบบไปเล่น surfboard ก็ไปพายเซิร์ฟกันเขาก็ค่อนข้างชอบแล้วก็ยืนแบบทำเท่ค่ะทำเท่แบบให้ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าตอนนี้คือแบบลองเปิดรถเนี่ยสตาร์ทรถก็คือ ขึ้นเลยค่ะถ้าไม่พาไปก็คือ โวยวายงอนไม่ได้เลย ก็วิธีการเตรียมตัวที่พาไปเที่ยวก็หลักๆเลยก็คือต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะสำหรับน้องหมาอย่างเช่น อุปกรณ์ภาชนะ แล้วก็พวกเครื่องใช้ของเขาสำคัญก็คือยาของเขาด้วยนะคะ พวกยาแก้ท้องเสียยาต่างๆ ที่เป็นของน้องหมา ก็จะมีพัดลมมาริโอเนาะเป็นพัดลม ขาดไม่ได้เลยต้องเป่าหน้า ที่สำคัญอีกอย่างก็คือที่เก็บอึอันนี้เป็นที่คีบนะคะ เก็บอึจะสะดวกสบายมากคีบใส่ถุงได้เลย แล้วก็กระเป๋าส่วนตัวเขานะคะ ลงปั๊มแล้วเราแบบอยากให้น้ำเขาเราก็จะมีถ้วยพับได้อยู่ในนี้ มีถ้วยแล้วก็มีถุงเก็บอึ ชุดหล่อของเขา
ตีหวาน
<laughs> แบบว่าจะอยากเป็นออปป้านิดนึง <laughs> อยากเป็นออปป้านิดนึงก็มีสเปรย์อาบน้ำแห้งนะคะ ถ้าเรื่องวีรกรรมแสบสุดๆนี่ช็อกเลยอะค่ะก็คือเขาอะชอบไปแอบทานพวกยาที่สิดวงอะ <laughs> ไหนตรงไหนโอ้เอายาตรงไหนได้บอกสิตรงนี้เลยค่ะ จุดนี้เลย
อืม
ที่มียา ตามังกรนะคะ <laughs> ลิสิดวงอยู่เขาก็น่าจะกระโดดขึ้นมา วีรกรรมเขาอย่างที่หนึ่งเลยที่แบบสุดจริง วีรกรรมกับคุณยายนี่เยอะค่ะแต่ถ้าหลักๆเลยก็น่าจะเป็นชุดชั้นในวาโก้ค่ะชอบมากจะเอาแต่ชุดชั้นในที่เป็นยี่ห้อวาโก้แล้วก็เอามากัดเหมือนเขารู้ว่าคุณยายรักไม่ตีไม่ดุอย่างเงี้ยค่ะรู้มากรู้มาก <laughs> เจ้าของวาโก้ ถ้าความสามารถพิเศษของน้องมาริโอนะคะก็หลักๆก็ คอยได้นานนะคะเราจะนับ1 ถึง 10จนกว่าเราจะถึง10เขาถึงจะทานอาหารหรือว่าของขนมที่เราให้อะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
กินได้แล้วมั้ง อ๋อก็เรื่องของการดูแลก็ค่อนข้างเน้นเรื่องอาหารนะคะแล้วก็ต้องเป็นอาหารของสุนัขโดยตรงนะคะแล้วก็เขาค่อนข้าง ผิวหนังแพ้ง่ายค่ะเรื่องผิวหนังเนี่ยสำคัญเลยค่ะก็จะใช้แชมพูแบบออร์แกนิกแล้วก็ต้องมีการแบบว่ามีพวกโฟมทำความสะอาดเวลาเราออกไปเที่ยว
หวายนี่เป็นหวาย
อายาสิทธิ์
อาญาสิทธิ์เป็นหวายพลาสติกหวาย PVC ไม่ใช่หวายจริงนะฮะ
สยบ มาริโอ ไหวแบบพลาสติก
นี่ สั่งมาเป็นกิโล
ที่สั่งเยอะไม่ใช่อะไรอ่ะเอาไปกัด
มันกัด
มันเขารู้ว่าเราจะเอาอันนี้มาขู่
คืออันเนี้ยเวลาผมไม่อยู่บ้านปั๊บเนี่ยเวลาอยู่กับยายวางไว้เขาจะขึ้นเอาไปกัดเวลามันจะมีเสียง
วางไว้เนี่ย กัด ให้มันได้ยินเสียงฟุบฟุบเนี่ย
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อใช้เสียงขู่เขา
เขาจะกลัวเขาจะกลัว
เออจะจำหน้าตาไม่ค่อยดีได้ยินเสียง
สลักมาเลือกแล้ว
เนี่ย
ต้องเรียก
ได้ยินไหมเนี่ย
เริ่มมีความรุนแรง
เราแล้วหน้าซีดเลย
นะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงไปไหน ไปไหน ไปไหน หาตัวช่วยหาตัวช่วย
หาตัวช่วยเนี่ยเขารู้เนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าคนนี้ใจดี
อันนี้หาตัวช่วยไปไหน ไปไหน
เหมือนเวลาอยู่กับยายเขาอะค่ะ
ไปไหน
หาตัวช่วย ดูแลหลักๆก็เน้นเลยคือของเล่นนะคะถ้าเป็นของเล่นที่ค่อนข้างบอบบางไม่เหมาะกับหมาสายพันธุ์นี้ค่ะเขาจะเล่นเสร็จกัดเสร็จเขาก็จะทานลงไปเลยกลืนลงไปเลยก็อันตรายก็เน้นย้ำว่าถ้าเลี้ยงพันธุ์ Bull Terrier ค่ะก็หลักๆเลยเรื่องผิวหนังเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องของเล่นของเขาตัวนี้จะเป็นของเล่นที่ชิ้นเดียวที่อยู่ได้จาก100 ล้านชิ้นที่ผ่านมา <laughs> เหลือชิ้นเดียวที่อยู่ได้ค่ะตัวนี้จะทนมากเหมาะกับหมาที่แบบพลังเยอะ แล้วก็แบบว่ากัดแรงอะค่ะอันนี้เหนียวหนึบมากแนะนำเลย <laughs> ความประทับใจก็รู้สึกว่าเลี้ยงเขาแล้วเหมือนแบบเข้ามาเติมเต็มส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะค่ะดูเขารักเราเหมือนเราเป็นคน คนคนเดียวในชีวิตของเขาอะก็ประทับใจตรงนี้ คนที่เลี้ยงสัตว์นะคะจริงๆคิดว่าทุกคนก็คงรักแหละแต่ว่าเราอาจจะรักแค่ ช่วงที่เขาน่ารักหรือเปล่าเราก็อยากจะให้คิดว่าเขาอ่ะเป็นเหมือนคนคนหนึ่งในครอบครัวเราอะค่ะเขาก็มีหัวใจแบบว่า เราอาจจะเลี้ยงเขาเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่เขาอะค่ะมองเราเป็น คนหนึ่งในชีวิตของเขาเลยถ้าแบบเราทิ้งเขาหรือเราไม่รักเขาอะค่ะเขาก็จะไม่เหลือใครเลยอันนี้ก็อยากจะฝากว่าเลี้ยงแล้วก็อยากให้ค่อนข้างทุ่มเทแล้วก็ รักเขาให้เหมือนคนในครอบครัวก็ฝากช่องทางนะคะที่ติดตามน้องมาริโอก็เข้าไปที่ Facebook ในเพจมาริโอหมามึนได้เลยนะคะก็จะเจอหมา Bull Terrier หน้าตามึนๆแบบนี้นะคะจะมีคลิปความน่ารักแล้วก็คลิปที่เราไปแคมปิ้ง มีการแบบว่าแนะนำเรื่องการเตรียมตัวให้น้องไปเที่ยวที่แบบ outdoor การเล่น surfboard อะไรพวกนี้ค่ะก็แนะนำเลยว่าเข้าไปดูที่เพจมาริโอได้เลยค่ะขอฝากด้วยนะคะ
ไปไหนกันคะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะไปไหนก็ติดตามในเพจมาริโอหมามึนได้เลยนะคะ
เจนนี่ ได้เวลากินข้าวแล้วลูก นี่
กิน จินนี่มา สุขภาพดีจริงๆนะ
จินนี่ทูน่า White Meat อาหารแมวพรีเมียมจากทูน่าเนื้อขาวล้วน ช่วยบำรุงผิวหนัง สายตา เสริมสร้างสมดุลให้ร่างกาย กินจินนี่ กินอย่างราชา
แองโชวีนะคะเป็น Bull Terrier เป็น standard เป็นไซส์ปกติเลย แต่คุณรู้ไหมคะว่า Bull Terrier เนี่ยมีไซส์เล็กลงมาด้วยนั่นก็คือ Miniature Bull Terrier ค่ะ ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะคะ แต่ความสูงเขาจะมีความสูงเพียง 14 นิ้วเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสายพันธุ์นี้ให้มากขึ้นนะคะ กับ Miniature Bull Terrier นะคะ by LittleBull ในช่วง Show Pet กันค่ะ เอาเพื่อนไหมแต่ไซส์เล็กลงกว่าเดิมเอาไหม
แฮชแท็กชอบอะไรใน Bull Terrier เหรอครับสำหรับผมนี่ชอบที่เอกลักษณ์ของหัวเขาฮะที่มันมีความโค้งที่ไม่เหมือนหมาพันธุ์อื่นเลยฮะ ผมโจ Little Bull นะครับเป็นผู้เพาะพันธุ์ Miniature Bull Terrier นะครับนิสัยเขาจะเป็นหมาร่าเริงเอาง่ายๆคือ hyper แล้วก็เป็นมิตรกับคนฮะ Miniature Bull Terrier กับ Standard ทุกอย่างมาตรฐานสายพันธุ์เหมือนกันหมดต่างกันที่ไซส์อย่างเดียวฮะ Standard จะไม่มีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องสูงเท่าไหร่แต่ Miniature เนี่ยจะต้องสูงเอาง่ายๆไม่เกิน14นิ้วครับตัวนี้เกือบ14นิ้วฮะยังไม่ถึง14นิ้วดีฮะ จะมีทั้งหมด5สีนะฮะ สีแรกเลยที่เป็นยีนเด่นสุดก็คือสีลายเสือแล้วก็เป็นสีดำสีน้ำตาลเป็น3สีแล้วก็จะเป็นสีขาว สีขาวนี่ก็คือยีนด้อยสุด จะดูแลไม่ยากฮะถ้าเป็นหมาสีนี่ง่ายเลยฮะก็เหมาะเลี้ยงได้ง่ายเหมาะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนัง แต่ถ้าเป็นสีขาวก็จะยากนิดนึงเพราะว่าก็จะผิวหนังก็จะแพ้ง่ายแค่นั้นเองฮะก็ต้องระวังเรื่องอาหารแชมพู แล้วก็อาจจะเป็นความชื้นฮะเวลาเขาโดนความชื้นแล้วก็ผิวก็จะแพ้ง่ายฮะ มาตรฐานสายพันธุ์ใน Miniature Bull Terrier นะครับอันดับแรกเลยหัวต้องโค้งนะฮะเป็นรูปไข่นะครับ แล้วก็มีขาหน้าที่ตรงนะฮะมีอุ้งเท้าที่กระชับ แล้วก็มีอกหน้าที่ค่อนข้างใหญ่ๆหน่อยนะฮะมีเส้นหลังที่ตรง รับกับมุมขาหลังนะฮะมีหางที่ไม่คดงอฮะ ตาต้องเป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็นหมาขาวก็ต้องจมูกดำขนก็จะเป็นหมาขนสั้น ค่อนข้างไปทางหยาบหน่อยครับ คนที่จะเริ่มเลี้ยงหมา Miniature Bull Terrier นะครับต้องไปศึกษาเรื่องอุปนิสัยใส่ Miniature Bull Terrier ก่อนนะฮะว่าเป็นหมาร่าเริงเป็นหมาที่มีต้องการกิจกรรมมีพลังงานเยอะเราต้องไป burn พลังงานเนี่ยถ้าเราทราบเรารู้แล้วเราก็จะสามารถเข้าใจในสายพันธุ์เขาได้ฮะ Miniature Bull Terrier คนทั่วไปสามารถเลี้ยงได้ทุกเพศทุกวัยฮะเพียงแต่ว่าต้องการออกกำลังกายหน่อยหนึ่งคอนโดก็สามารถเลี้ยงได้นะฮะแต่ต้องพาเขาไปเดินออกกำลังกายแค่นั้นฮะไป burn พลังงานเขาฮะ เรื่องอาหารนะฮะก็มันเป็นหมาที่กินง่ายกินได้ทุกอย่างส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่อาหารเม็ดเป็นหลักแล้วก็เราก็จะเสริมด้วยเนื้อไก่เนื้อวัวที่เป็นต้มสุกนะฮะแล้วก็จะเสริมเป็นพวกผักกล้วยน้ำว้าฟักทองแล้วก็แครอทครับ วิธีการเลือกลูกหมาใน Miniature Bullterrier นะครับก็จะทั่วๆไปนะฮะก็จะเลือกอันดับแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือหัวต้องโค้งอันดับแรกเลยนะฮะหัวต้องโค้งเส้นหลังที่ตรงนะฮะมีขาหน้าที่ตรงมีอกที่นูนออกมานะฮะอกด้านข้างนะฮะมีอกด้านหน้าที่กว้างหน่อยนะฮะเราจะดูจากพ่อแม่พันธุ์เป็นหลักอะฮะถ้าพ่อแม่พันธุ์เขาหัวโค้งสวย ตัวไม่ใหญ่ตามมาตรฐานสายพันธุ์ลูกเขาจะไม่ผิดเพี้ยนกันเท่าไหร่ฮะสีนี่อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยฮะคืออาจจะเป็นเฉดที่อาจจะ เข้มขึ้นหรืออ่อนลงได้ฮะ marking นี้ก็ส่วนมากก็จะไม่เปลี่ยนแปลงจากตอนเด็กๆเท่าไหร่ครับลูกหมาที่จะย้ายบ้านได้อยู่ที่ประมาณ60วันหรือวัคซีนเข็มแรกเรียบร้อยแล้วครับฝังไมโครชิปด้วยครับ ถ้าคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ติดต่อผมได้นะฮะจะมีเพจนะฮะเพจเป็น Miniature Bullterrier by Little Bull แล้วก็ IG นะฮะ IG จะเป็น Bull Terrier underscore by Little Bull ครับ
ช่วงออกโอเคค่ะจันจิจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมะเร็งโพรงจมูกในสุนัขกันค่ะ มันมักจะเกิดกับสุนัขที่มีโครงสร้างจมูกที่ยาวนะคะ และอายุเยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับโรคนี้นะคะ มันเกิดจากอะไรนะคะ มีวิธีรับมือยังไงบ้างนะคะ ในช่วงออกโอเคกับคุณหมอค่ะ
ปัญหามะเร็งในโพรงจมูกนะคะ ส่วนใหญ่จะพบในสุนัขที่มีโพรงจมูกยาวค่ะ หรือจะพบในสุนัขที่มีโพรงจมูกปกติ อัตราการเกิดเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะ อาจจะอยู่ที่แค่ 1-2% เท่านั้นค่ะ อาการส่วนใหญ่ค่ะ ที่จะเจอก็อาจจะเห็นลักษณะการจามนะคะ จามแบบเรื้อรัง โดยอาจจะมีน้ำมูกปนเลือดออกมาได้ โดยส่วนใหญ่ที่จะเจออาจจะเป็นเพียงข้างเดียว หรืออาจจะเป็นพร้อมกันสองข้างก็ได้ค่ะ
เชื่อว่าเทปนี้นะคะ เพื่อนๆต้องเต็มอิ่มกับเรื่องราวของสุนัขสายพันธุ์ Bull Terrier แน่นอนค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะมาเช็คอินคาเฟ่สวยๆนะคะ พร้อมกับพาสัตว์เลี้ยงที่เรารักมานะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ ที่ Rawvaela cafe นะคะ ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะมากันได้นะคะ ปิดวันพุธเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องมาวันพุธนะจ๊ะทุกคน วันนี้นะคะก็หมดเวลาของจันจี แล้วก็แองโชวีนะคะ ต้องไปพักแล้ว ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ตึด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